สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักผักป่านะคะ ที่สวนของเรานะคะ ฤดูนี้นะคะก็เป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ฝนตกเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็อยากจะมาแนะนำผักป่ากินได้นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่ามีผักชนิดไหนบ้างนะคะ เริ่มจาก ผักชนิดนี้เลยแล้วกันนะคะ ผักชนิดนี้นะคะก็คือผักกาดป่านั่นเองนะคะ หรือว่า sow thistle หรือว่าเขาเรียกว่า milk thistle นะคะ มีสองชื่อนะคะก็เป็นผักกาดป่าของประเทศออสเตรเลียนะ เดี๋ยวเราถอนให้ดูนะคะ เขามีหน้าตาแบบไหนนะคะ เขาก็จะเกิดเหมือนหญ้าเลยนะคะ เขาเป็น อ่า edible weed นะคะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะทุกคน ก็กินเหมือนผักสลัดทั่วๆไปเลยนะคะ ก็นำมาหั่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดราดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กรอบมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเกิดตามธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นหญ้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือผักกาดป่านั่นเองนะทุกคน ก็ดึงเลยนะคะ ดึงไปเลยค่ะ นี่นะคะ รากเขาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูดอกเนาะว่าดอกเขาหน้าตาเป็นแบบอยู่ในสวนเรานั่นเองนะคะ นี่ไงคะ ดอกเขา ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาเขานะคะเป็นแบบนี้ เขามีชื่อว่า sow thistle หรือว่า milk thistle นะคะ เป็นผักสลัดป่าของประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ จะเกิดในหน้าหนาวนะคะ ช่วงที่มีฝนตกเยอะๆ ทำไมเขาถึงเรียกว่า milk thistle นะคะ เวลาเราเด็ด นี่นะคะ มันก็จะมีแบบนมนมออกมาเห็นไหมคะ ใบเขาเหมือนกันนะ เออ อันนี้มีแมงด้วย ดูสินี่ อันนี้ไม่ใช่แมง พอเด็ดมานะคะ เขาจะมีนมนมออกมา เหมือน เหมือนนมเลยนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า อ่า milk thistle หรือว่า sow thistle saw ก็เหมือนกับว่าใบเลื่อยนะคะ เห็นไหมคะ ก็เก็บตอนอ่อนๆนะคะ เขาก็จะทานได้ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนี่นะคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราถอนให้ดูนะ ต้นเขาใหญ่มาก กินไม่หวาดไม่ไหวเลย อันนี้ก็คือ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ผักกาดป่าออสเตรเลียค่ะ มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะทุกคน เราก็รีบมาถอนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เขานะคะไปแย่งพื้นที่ของ Everlasting เนาะ ก็เก็บไปรับประทานได้นะคะ ถ้าทุกคนผักป่าชนิดที่สองนะคะ ที่เราอยากจะมาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ เป็นผักป่าของประเทศออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ ก็คือ chickweed นั่นเอง chickweed นะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเขานะคะจะเป็นแฉกๆนะคะ เหมือนรูปดาวเลย เวลารับประทานนะคะ เราก็เด็ด เด็ดอย่างนี้เลยค่ะ จะนำไปผัดแกงต้มหรือว่านำไปใส่สลัดกับ sow thistle หรือว่าผักกาดป่าก็ได้นะคะ รสชาติก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เขาก็จะเกิดฤดูเดียวกันกับ sow thistle เลยนะคะ นี่นะคะ พอเด็ดเราก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็มีเห็นไหมมี ผักกาดป่าอยู่ด้วย อันนี้ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น everlasting ส่วนอันนี้นะคะก็คือ chickweed นั่นเองนะคะทุกคน นี่นะคะ ชื่อก็น่ารักนะคะ แล้วก็ อร่อยมากๆด้วยนะคะ จะนำไปใส่ผักสลัด ทำน้ำสลัดราดอร่อยๆก็ได้นะคะ ช่วงนี้ผักแพงมากๆเลยเนาะ ก็ เก็บผักกินเองนะคะ ผักป่านะคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นผักปลอดสารนะทุกคน ผักปลอดสารไม่มีสารเคมีใดๆเลย ก็เกิดอยู่ที่สวนบ้านเราเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดอยากจะดูว่า chickweed เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรา ข้างในนะคะ เขาเหมือนไส้ไก่เลย เดี๋ยวเราอันนั้นให้ดูเวลาดึงออกมานะ มันจะมีไส้ตรงกลางด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพยายามดึงออกมาให้ดูนะ เห็นไหมคะ ตรง ตรงเนี้ย อาจจะดูยากหน่อย เออ เนี่ย ตรงกลางคือดึงออกมา เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนไส้ไก่ข้างใน เขาก็เลยเรียกว่า chickweed ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ แต่ที่สังเกตง่ายๆเลยมันก็ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ดอกเขาจะเป็นเหมือนดาวนะคะ สีขาวเป็นแฉกๆ จะเกิดนะคะในช่วงฤดูหนาวช่วงที่ฝนมาเยอะๆนะคะ นี่ก็เป็นสลัดป่าเนาะ ดึงนี่ไงคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือสลัดป่ากับ chickweed นะคะ ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ผัก chickweed นะคะ หรือแปลตามตัวก็คือผักลูกไก่นั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ เกิดเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ เป็นหญ้านะคะ เป็นผักป่านะคะ ที่สามารถทานได้นะทุกคน ดูสิคะ เยอะมากๆเลย ก็มีทั้ง chickweed นะคะ มี milk thistle นะคะ อย่างที่เราได้บอกไว้เนาะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นผักสลัดนะคะ ก็ทานได้เนาะ ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็เป็น เป็นมะนาวนะคะ มะนาวของพื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่เราปลูกไว้ก็หญ้าเยอะก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็ไม่เด็ดทิ้งนะคะ ก็มีอ่า พีด้วยนะคะ ที่เราปลูกร่วมกันเลย ก็ผักป่าที่กินได้ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนมีเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ทานได้นะคะ Soursop นะคะ หรือว่า sour grass นั่นเองนะคะ ดอกเขาเป็นสีเหลืองๆ ดอกเขาก็ทานได้นะคะ มีรสชาติเปรี้ยว ค่ะทุกคนมาดูมุมนี้ในสวนของเราบ้างนะคะ ว่ามีผักป่าชนิดไหนนะคะ ที่รับประทานได้นะคะ มุมตรงนี้จะเห็นได้ว่าก็จะมี milk thistle นะคะ อยู่ตรงนู้นเนาะ เออ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเห็นนะคะ ใบเขาก็จะเป็น แฉกๆแหลมๆอย่างนี้นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นเหลืองๆ พอเด็ดออกมาก็จะมีเหมือนนมๆนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินมาดูใกล้ๆแล้วกัน <laughs> มีผักป่าเยอะเลยนะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ทานได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเด็ดให้ดู อันนี้คือเขาสูงแล้วนี่ใช่ไหมคะ milk thistle เป็นเป็นอย่างนี้ นะคะ ใบนี้นะคะ ก็หั่นเล็กๆนะคะ เอาไปใส่ในผักสลัดนะ เอาไปใส่ในสลัดนะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ตอนเขาเล็กๆนะคะ ใบเขาก็จะกรอบอร่อยมาก แต่ถ้าเกิดเขาออกดอกแล้วนี่ ดอกเขาก็จะเป็น ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรา หา chickweed นี่ไง chickweed อยู่ตรงนี้ ดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า chickweed นะทุกคน ห้ามสับสนกับดอกอื่นนะคะ ดอกนี้ไม่ใช่นะ นี่นะคะ นี่ chickweed เป็นอย่างนี้ ทานได้เหมือนกันนะคะ โอ้โห ดูอันนี้สิ ดูผักกาดป่านี้ยาวเฟื้อยไปถึงนู่นแล้วทุกคน มีเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กินไม่หวาดไม่ไหวแล้ว พามาดูกุหลาบ กุหลาบชัวเอมนะคะ ใกล้ๆกับผักป่านะ เราก็ไม่ไม่ได้กำจัดไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแต่อย่างใดเลยนะคะ เหลือไปทางนั้นก็จะเป็น nasturtium ด้วยนะคะ ดอก nasturtium นะคะ ก็ทานได้นะ ทั้งใบทั้งดอกเลยอร่อยมากๆ ก็เป็นผักป่าเหมือนกันนะคะ nasturtium อยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ มีเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ผักอ่อนๆทั้งนั้นเลยนี่ ถ้าจะมาเด็ดนะคะ เด็ดไปใส่สลัดก็เด็ดแบบนี้ นี่ เด็ดแบบนี้เลย ง่ายมากๆเลยนะคะเนี่ย เด็ดแล้วก็เอาไป นะคะ จะไปใส่สลัดหรือว่าจะไปผัดก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่ส่วนมากเขาจะนิยมไปใส่ในสลัดเนาะ โอ้ย มีดอก จอห์นควิลบานด้วย ให้ดูดอกจอห์นควิลสวยเนาะ นี่นะคะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เก็บไม่หวานไม่ไหวเลยนะทุกคน ถ้าเกิดกินไม่ทันเราก็ต้องมาถอนทิ้งนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็กินผักป่าวนไปนะคะ ดูตรงนี้ โอ้โห ดูกุหลาบนี้สิ ใหญ่มากเลย กุหลาบลาฟรานซ์ค่ะทุกคน นี่ก็ผักป่าเหมือนกันนะทุกคน อันเดียวกันเลย Sow thistle milk thistle นะคะจำชื่อได้ง่ายๆเลยเนาะ อ้าวมาดูทางนี้เดี๋ยวเราพาไปดู nasturtium ตรงนี้ก็มีเต็มเลยนะ ถ้าเราสังเกตออกนะคะ ก็จะมี chickweed นะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ ทานได้ดอกเขาก็น่ารักด้วยนะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ดอกเขาสวยน่ารักมากๆเลย นี่นะคะมีเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้สังเกตออกกันบ้างไหมคะทุกคน ก็จะมี นี่นะคะ สลัดป่าอยู่ตรงนี้ มี chickweed นะคะ chickweed อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดดูสิ อันนี้ chickweed นี่คือโตเร็วมากเลยดูสิ ดูสิ โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆแล้วกันเนาะ อืม นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็คืออา nasturtium นะคะ อยู่ข้างหลัง หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ก็เป็นผักป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งเกิดในฤดูหนาวนะคะ ก็เกิดเองตามธรรมชาตินะ ทุกคนมาดูผักชนิดถัดมานะคะ ป่านี่เลยค่ะ ผักชนิดนี้ เกิดเต็มไปหมดเลยนะคะ ตาม หินตามซอกหินนะคะ ก็ดูดีๆนะคะ เขาก็จะเกิดในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ ทุกคน อุปกรณ์พร้อมแล้ว รากเขาก็จะยาวมากๆเลยนะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเก็บใส่ถุงเอาไว้นะคะ ต้องไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปดูนะคะ ตามดินนะคะ ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ นี่เหมือนกันนี่ไง เป็นหญ้านะคะ เป็น edible weed หญ้าที่สามารถ นำมารับประทานได้นะคะ นี่นะคะ รากเขาเป็นแบบนี้ เอาใส่ไปเลย มีเยอะแยะเลยนี้ก็มีเห็นไหม มีเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็ เก็บเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห ดูรากเขาอวบมาก นี่นะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปทำซุปกันเนาะ ก็เตรียมถุงเตรียมอะไรมาแล้วนะคะ ก็จะพา นะคะทุกคนมาเก็บนะคะ ว่าเก็บแบบไหน อันนี้ก็เก็บแบบง่ายมากเลย อุปกรณ์ของเราก็มีอุปกรณ์อันนี้เลยนะคะ ซึ่ง ใช้เก็บง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มือดึงนะคะ ก็ ดักเอาไอ้ง่ามตรงนี้เออ แล้วก็ทิ่มลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดันเขาขึ้นมาแบบนี้ง่ายมากเลยเห็นไหม ก็ได้แล้ว มีตรงนี้เล็กๆด้วยนะคะ ยังเล็กอยู่เลย นี่นะคะ รากเขาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงนะคะ ให้เรียบร้อย ไปค่ะทุกคน เดินทางต่อนะคะ เดิน เดินรอบๆบ้านนี่แหละค่ะ ดูนะคะว่ามีผักชนิดไหนนะคะ ที่เราสามารถเก็บไปรับประทานได้นะ ถ้าเราตาดีนะคะ ก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ตามแบบนี้ เนี่ย ผักทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมเป็นกออยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะคะ เออ ก็คือ ลงมานะคะ ก็เก็บ เก็บ นี่นะคะ ดู ดูข้างหลัง ข้างหลังเขาเป็นแบบนี้นะ เอาไปผัดแกงต้มนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ผักชนิดนี้ อร่อยด้วย แล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะ เนี่ย เกิดเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นดงของเขาเลย อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาอันใหญ่ๆกันแล้วกันเนาะ อ้าว นี่ไง มีเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้ เออ มันก็จะเกิดตามหินแบบนี้นะคะ ทุกคน เวลาล้างก็ลำบากนิดนึง นี่เป็นแบบนี้ นี่เหมือนกัน เห็นไหม ดูรากเขาสิ บางอันรากก็จะยาวมากเลยนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดู โอ้โห ดูอันนี้สิ เนี่ย เขาใหญ่มากๆเลยนะตรงนี้ อ้าว ดันขึ้นมา เออ โอ้โห ดูสิ ข้างหลังนี่เป็นยังไง ดูรากเขาเนี่ย รากเขาเป็นแบบนี้ อันนี้ใหญ่มากเลยเนาะ เก็บใส่ถุงไว้นะคะ เอาถุงมาด้วย เอายัดใส่ถุงไว้ แต่ถ้าใหญ่มากเราก็ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่นะ ค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือ nasturtium นะคะ ใบเขาก็ทานได้เหมือนกันนะคะ ก็เกิดเองนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ ฤดูหนาวนั่นเองเนาะ นี่นะคะ ก็รสชาตินะคะ ก็คล้ายๆกับเหมือนเราทานสลัดนะคะ ที่มีพริกไทยนะคะ มีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยนะคะ อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ มีเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เห็นไหมคะโอ้โห เป็นดงของเขาเลยนี่ นี่ เห็นไหมคะ ก็ทานได้นะคะ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ หญ้านะคะ หญ้ากินได้นะคะ edible weed ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีประโยชน์นะคะ สรรพคุณทางยาเพียบนะคะ ไม่ต้องไปซื้อผักเลยนะคะ ที่ ที่ตลาดที่ร้านค้านะคะ ก็ไม่ได้สตางค์เราเลยนะคะ เพราะว่าเรามีนี่มีนี่เต็มไปหมดเลย มีผักนะคะ ผักป่าที่เกิดเองจากธรรมชาติค่ะ ตามซอกหินก็ยังเกิดให้เลยนะทุกคนเห็นไหม <laughs> เกิดเต็มเลยนะคะ ตามซอกหิน เขาก็ยังอยากจะเกิดนะทุกคน เดี๋ยวต้องลงก่อน อันนี้เหมือนกันนี่ไง ดูสินี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน มีถุงมาด้วยใส่ถุงเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวปลิว นี่ มีเยอะแยะเลย อันนี้ก็ที่เพิ่งเรา ที่เราเพิ่งเก็บกับทุกคนเนาะ เป็นผัก ผักสลัดเหมือนกันนะ ดึงออกมา จะมีรากแบบนี้นะคะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ เอาว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปเก็บ ผักกระเทียมป่านะคะกระเทียมป่าที่เราปลูกไว้ต้องปีนขึ้น <laughs> ที่เราปลูกไว้นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ใครเก็บกระเทียมป่ากับเราจำได้มั่งนะคะ เราเอามาปลูกตรงโซนนี้ อาจจะมองยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเกิดร่วมกันกับหญ้านะคะ หญ้าเต็มไปหมด แต่เราดูออกนะคะ เขามีดอกด้วยนะคะ ดอกสีขาว ต่างกับหญ้านะ เห็นไหมคะ หญ้าเป็นแบบนี้ กระเทียมป่าใบเขาจะเรียวๆแบบนี้ กลิ่นก็กลิ่นกระเทียมนะคะ กระเทียมชัดๆเลยนะคะ กลิ่นฉุนมาก นี่ก็กระเทียมป่าที่เราปลูกไว้ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม ตรงนู้นก็มี เราปลูกเป็นแนวเลยนะคะ ปีนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเก็บที่ไหนแล้วคะ ที่บ้านก็มี ที่บ้านก็มีค่ะ กระเทียมป่าออสเตรเลียค่ะทุกคน ก็เอาหัวเขานะมาปลูก ไปเก็บเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคนเนาะจำได้ไหม เออเสร็จแล้วนะ พอมันมีหัวใช่ไหม เราก็เอาหัวเขานะคะมาปลูกลงดิน ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะเขาก็เกิดเอง เกิดเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะนี่ นี่ก็ดงกระเทียมป่า อันนี้ก็กระเทียมป่า นี่ก็กระเทียมป่าเหมือนกัน นี่ไง เนี่ยใบเขาจะรีรีอย่างนี้เห็นไหมคะ ต่างจากหญ้า หญ้าจะแหลมๆ ใช่ไหมคะ กระเทียมป่าใบจะรีรี นี่ค่ะ อืม กลิ่นกระเทียมชัดมากเลย โอ้โห เต็มไปหมดเลย ก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ประมาณสัก สิบกว่าหัวได้นะคะ ก็พอกินนะทุกคน อันนี้ก็ผักป่าเหมือนกันนะ ก็เกิดแล้วนี่ นี่ไง ที่เราปลูกเนาะ อันนี้ก็ทานได้เหมือนกัน เราเก็บมาจากที่ป่านะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ ก็เป็นสวนป่าของเรานะคะทุกคน นี่ไงมีผักเยอะแยะเต็มไปหมด nasturtium อยู่ตรงนั้น นู่นอยู่ตรงนู้นก็มีนะคะ เต็มไปหมด หญ้าเยอะก็มี เห็นไหมคะ chickweed ก็มีเห็นไหม chickweed เต็มไปหมดเลย ถ้าดูดีๆนะคะ อันนี้ก็ทานได้นี่เห็นไหม ที่เราเก็บกับทุกคนเมื่อตะกี้นี้เนาะ นี่ไง nasturtium นี่ก็คือดอก nasturtium นะคะ เราปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็ เอาดึงมาปลูกในกระถางนะคะ หน้าบ้านนี่ค่ะ ดอกเขาเป็นอย่างนี้ ดอกเขาก็สามารถทานได้ เราเด็ดดอกให้ดูนะ นี่ไง ดอกเขาสวยน่ารักมากเลยล่ะค่ะ ก็เด็ดดอกไปรับประทานได้เหมือนกันค่ะ ดูสิเขาเกิด เลื้อยยาวเฟื่อยไม่หมดเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนผักนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเก็บสลัดนะคะ ผักสลัด ผักแรดิชนะคะ ที่เราปลูกไว้เนาะ ก็จะเอาไปใส่ใน ร่วมกับผักสลัดป่านะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ปลูกไว้เยอะแยะเลยนะคะ เขาก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเก็บผลผลิตก็จะเก็บไม่เยอะนะคะ ก็จะไว้บ้างนะคะ ไว้กินวันหลังเนาะ นี่นะคะ ก็แรดิชก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เก็บสดๆเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห หัวใหญ่มากเลยนะทุกคน เอาใส่ตะกร้า อันนี้นะคะนี่ นี่นะคะ เคาะเคาะ เอาดินออกก่อน น่าทานมากๆเลย อันนี้ยังเล็กอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เก็บไปเลย มีเยอะ เรามีเยอะ โอ้ ดูหัวนี้ <laughs> หัวนี้นี่คือใหญ่มากๆเลยอะ ทุกคนเห็นไหม โอ้โห เรามาเก็บกันเลยนะคะ อือหือ ดูสิคะ ใหญ่น่าทานมากๆเลย เอาเดี๋ยวหาดูหัวใหญ่ๆแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ก็ พร้อมทานแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเก็บไม่เยอะนี่นะคะ เราปลูกเป็นแนวอย่างนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็คือต้นพริกนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวก็คือใบร่วงหมดแล้ว ก็ เรามา หา radish กันนะคะ เอาหัวใหญ่ๆแล้วกันเนาะ จะได้กินให้อร่อยไปเลย นี่นะคะ radish ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ใครมีพื้นที่นะคะ พื้นที่ไม่เยอะก็สามารถปลูกได้นะ เห็นไหม อุ้ย นี่ไง โอ้โห มีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้หัวใหญ่มากเลย เราเก็บหัวสุดท้ายแล้วกันเนาะ อืบอ่ะ นี่ไง โอ้โห ใหญ่จนปริเลยเห็นไหมคะ อันอื่นก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ไว้ไว้ทานวันหลังมั่งเนาะ นี่นะคะ radish ของเรานะทุกคน ก็ปลูกเป็นแนวแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ ต้นมะเขือนะคะ นู่นก็ต้นมะเขือกะเพราอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ ต้นพริกนะคะ ใบร่วงหมดแล้ว พาเดินดูสวนผักแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือต้นหอมนะคะ ชื่อว่า Egyptian Egyptian Walking Onion นะคะ เป็นหอมสายพันธุ์อียิปต์นะคะทุกคน เวลาเขามีผลนะคะ เขาจะค่อนข้างประหลาดนะคะ ผลเขาจะอยู่ตรงปลาย ปลายกิ่ง อันนี้เขาเรียกว่าปลายใบเขาใช่ไหมคะ ผลเขาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็จะงอลงมาคล้ายๆกับเป็น ชาวอียิปต์นะคะ เวลาเขาเดินใช่ไหมคะ ก็จะเดิน เขาก็เลยมีชื่อว่า Egyptian Walking Onion นะคะ นี่นะคะ มีเยอะแยะเลยนี่ เราปลูกอยู่ตรงนี้ ยังเล็กๆอยู่เลย อันนี้ก็ต้นพริกนะคะ หน้าหนาวเขาก็ไม่ชอบนะคะ เขาชอบ ฤดู ฤดูร้อนนะ อ่ะ พาเดินดูสวนแป๊บนึง นี่นะคะ โอ้โห ดู ดูใบโหระพาของเราสิทุกคน ใหญ่อลังการงานสร้าง เดี๋ยวเดินดูผักแป๊บนึง อันนี้ก็ โอ้โห ดูดูบรอกโคลีสิทุกคน บรอกโคลีกำลังงามเลยค่ะ นี่ อันนี้ดู ดูด้านหลัง สวนผักป่าของเรานะคะ ก็ปลูกปลูกไปให้หมดเลยนะคะ เอ่อ อันไหนขึ้นก็ดีใจ อันไหนไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ดู nasturtium ปีนี้ โอ้โห ใหญ่อลังการ ดูด้านนั้นสิ โอ้โห fennel นะคะ fennel อยู่ตรงนั้น นอกนั้นก็เป็นหญ้าหมดเลยนะ หญ้าหมดเลยนะคะทุกคน มีผักชีด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูผักชี นี่ไง โอ้โห ดูผักชีสิคะ ผักชีเยอะมากๆเลยปีนี้ เราโยนโยนเมล็ดเขานะ อืม เดี๋ยวจะเก็บสักหน่อยแล้วกัน เอาไปใส่ในผัด นี่นะ อือหือ หอมมากเลย เราเก็บสักต้นสองต้นเนาะ เออดูรากสิ รากเต็มเลยค่ะทุกคน มีเยอะมากเลยผักชีเนี่ย ดูสิ เกิดร่วมกันกับ nasturtium อันนี้ก็ดงผักชีเหมือนกันนะคะนี่ ผักชีเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพามาดูทางนู้น อุ้ย อะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมดทั้งหญ้าทั้งผัก <laughs> ทั้งหญ้าทั้งผักนี่เกิดร่วมกัน อันนี้ดูดูสิ เดินจะเหยียบแล้วนี่ผักชีทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ อยู่ตามพื้นดินนะคะ เมล็ดเป็นหลายเมล็ดมากจากเมื่อปีที่แล้วนะทุกคนเรา เราบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าเราไม่ได้ปลูกนะ ก็คือปล่อยเขาให้เกิดตามธรรมชาตินะ เกิดทำตามธรรมชาติเลยค่ะ เมล็ดเขาร่วงนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นหญ้านี่ ถอนทิ้ง ผักชีเขาจะหน้าตาแบบนี้ เยอะมากเลย ดูสิคะดงผักชีทั้งนั้นเลย เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะคะ ไปกับผักชีงามๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ